สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เลิศลักษณ์ได้กองดินใหม่นะคะ ขอบคุณ ดร.ดิวมากๆ นะคะ ที่ให้กองทรายให้น้องเลิศลักษณ์ได้เล่นนะคะ ขอให้คุณแม่ดิวหรือ ดร.ดิวนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะคะ เลิศลักษณ์ได้เล่นขี้ดินมีความสุขมากนะคะ ดู แม่ดิวให้สองรถนะคะ ให้แม่หนึ่งรถ ให้ลูกหนึ่งรถนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ค่ำนี้เลิศลักษณ์ว่าได้นอนที่นอนนิ่มๆ นะคะ นั่น โอ้ย ขี้ดินทรายถืกหัวแม่อีกแล้ว เอาแล้ว สไลเดอร์ วิ วิ นั่น นั่น ตัวใครตัวมัน นั่น นั่น เฮ้ย เฮ้ย ตกมันนะคะ ตกมันนะคะ ตกมันมากนะคะ ตัวเล็กแต่ใจไม่ได้เล็กนะคะ เล็กแต่ตัวแต่ใจไม่เล็กนะคะ เลิศลักษณ์ ท่านี้ผมได้แต่ใดมานะคะ ท่าโกงตูดนะคะ เฮ้ย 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 เด็กๆ ถ้าเจอดินแล้วก็มีน้ำที่เปียกๆ นิดนึง เขาก็จะเย็น เขาก็จะอาบน้ำมาเล่นอย่างนี้แหละค่ะ ดินมันก็เย็น ยอดนะคะ เห็นแม่มาแล้ว เห็นแม่มาแล้ว เห็นแม่มาแล้วนะคะ อุ้ย แม่ก็แดงนะคะ แม่ก็แดง แดงมากนะคะ แม่กินน้ำก่อน พ่อก็จะอาบน้ำให้นะคะ
เอาวะ
ตัวก็ยิ่งสูงนะคะ ไม่อยากอาบน้ำนะคะ ไม่อยากอาบน้ำ
ฮ้อนอาบน้ำ เอา
พ่อควานก็ตัวเล็กๆนะคะ
ช้างตัวใหญ่มาก
ช้างตัวสูงนะคะ ดูนะคะ ท้องเหมือนลูกเลย ท้องใหญ่เหมือนลูกเลยนะคะ หุ่นนางงามนะคะ นี่หุ่นนางงามนะคะ ส่วนลูกชายหุ่นนายแบบนะคะ <laughs> เหมือนหุ่นนายแบบไหมคะ แม่แม่ FC ว่า เล่นคนอยู่คนเดียว กองดินกองนี้คงจะไม่ถึง 30 นาทีนะคะ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เลิศลักษณ์จะเล่นให้ไม่เหลือเป็นกองเลยนะคะ จะแวบเลย นี่ นอนเจียกนอนกลิ้งคลานไปคลานมาแล้วนะคะ
เอาไปทหารเร็ว
เอาก้อนดินขึ้นมาแล้วจะขว้างใครไม่รู้นะคะ
จะอ้วน เอาคลานไปทหารเลย ใส่หน้าตัวใส่หน้าบ่ถือ
<laughs> ช้างตัวใหญ่แต่พ่อเลิศลักษณ์นะคะ สาดน้ำไม่ถูกเจ้าอ้วนนะคะ
ถอยพี่ถอย เออ
น่านไม่รู้ว่าพ่อนะคะ <laughs> ตุ่นน่ะ เอาแล้ว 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 เออ น่ะ ตาแล้ว ตาแล้ว นี่แล้ว นี่แล้ว
เออ รัก
เอาละ สนุกใหญ่เลย แล้วพรุ่งนี้เช้าใครจะขัดเนาะ ค่ำมาก็ใครก็จะขัดเนาะ พ่อเติงขัดเด้อ ลูกชายเจ้า ดูนะคะ ขัดตัวดำปี๋ๆเลยนะครับ แงก <laughs> มาข้างหน้า ไถลงมาแล้วนะคะ เออ <laughs> กินทรายถึงแม่หมดเลย <laughs> ไปแล้วไม่รู้ว่าพ่อไม่รู้ว่าแม่ แม่นิโคกินน้ำนานนะคะ กินตั้งแต่นานๆยังไม่เสร็จนะคะ น้ำก็ไหลดีนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เล่นก็ตัวใครตัวมันนะคะ วิ่งลัดเอา คันมากนะคะ
บางคน
<laughs> คานแล้วนะคะ
วน แหมวน ลุงวน มา
โอ้ไม่รู้ทำอะไรนะคะท่านี้ นี่นะคะ กองดินนะคะ อีกกองหนึ่งนะคะ ให้แม่นะคะ ที่คุณแม่ด็อกเตอร์ดิวให้นะคะ แม่กับลูกนะคะ คนละกองนะคะ กินน้ำเข้าไปอ้วนมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะ มีน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อ้วนจริงๆนะคะ เลิศลักษณ์จะได้น้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ส่วนว่าแม่เนี่ยอ้วนมาก พุงออกเหมือนลูกเลย เอาแล้วนะคะ ความสุขของเจ้าอ้วน
มา ลงลงลง
อิ่มท้องอิ่มตานะคะ
ลง ลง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 
ก็ขอให้
ลง ลงลงลง ลงเจ็บลงเจ็บ
มีความสุขมากๆนะคะ
เจ็บเลย
<laughs> ไม่อ่านก็ตกใจด้วยค่ะนี่
เจ็บ
โอ้อยากนอนนะคะ สั่งง่ายเหมือนลูกนะคะนี่ ดูนะคะ
เจ็บเจ็บมาเจ็บมา เจ็บมาเจ็บมา เอา นั่นหมดแล้วนั่นหมดแล้วอ้ว
โอ้ย อึ่งอ่างลูกยากเหมือนกันนะคะ
นั่นพิงแล้วกันดีแล้ว
เราไปดูเจ้าเลิศลักษณ์ดีกว่าเนาะ เอาละกลัวพ่อดุนะคะ ไม่กล้าเล่นนะคะ ส่วนเจ้าเลิศลักษณ์นู่นไม่สนใจใครเลยนะคะ ดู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  ลูกชายของใครลูกชายของแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะเนี่ย เล่นไม่เกรงใจใครเลยนะ ทรายทั้งกองนะคะ แปรยิ่งกว่าอะไรอีก เอาแล้วเอาแล้วเห็นพ่อวิ่งก็วิ่งตามพ่อแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณ พ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ ที่เปิด YouTube ให้น้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอให้แม่แม่ FC ทุกท่านขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของแม่แม่ ทุกๆท่านด้วยนะคะ
โอ้เย็นดีขนาดเลยเลย เอาลง เอาลงเคาะเอาลงหลับตา
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ หลับตาหลับตา
<laughs> พ่อสั่งให้นอนนะคะ
หลับตาหลับตาเอามา